สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเยฟเกนี พริโกซินกันดีกว่า ตัวของเยฟเกนี พริโกซินเองเนี่ยนะตอนนี้ก็ได้รับการยืนยันผ่านการตรวจ ดี เอ็น เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเขาได้เสียชีวิตลงเป็นที่แน่นอนแล้ว แล้วที่นี้เองเนี่ยนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วเขาเนี่ยจะมีขุมทรัพย์เท่าไหร่กันนะครับ แต่แรกเดิมทีแล้วเนี่ยนะครับผมตัวของพริโกซินเองเนี่ยได้ถูกประเมินทรัพย์สินเอาไว้ที่มากกว่าหนึ่ง billion ดอลลาร์หรือว่ามากกว่า หมื่น ล้านดอลลาร์ บางสำนักเนี่ยประเมินเอาไว้เกือบสอง billion เลยนะครับ ซึ่งตีกันเร็วๆเนี่ยนะครับผมทรัพย์สินอาจจะแบบว่าสัก หนึ่ง จุดกว่าๆอะไรแบบนี้เนาะก็อาจสัก ห้าหมื่น ล้านบาทแล้วกันเป็นทรัพย์สินของพริโกซิน แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกด้วยว่าทรัพย์สินตรงนี้มันอาจจะคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงไปได้ เพราะว่าพริโกซินเนี่ยเขาไม่ได้ทำธุรกิจเหมือนกับนักธุรกิจทั่วไปถูกไหมมันคือธุรกิจสงคราม มันคือธุรกิจทหารรับจ้าง ในหลาย ๆ ครั้งเองเนี่ยนะครับผมได้เงินมาเนี่ยมันไม่ได้จ่ายมาเป็นรูปแบบของเงิน แต่มันจ่ายมาเป็นรูปแบบของทรัพยากร เป็นน้ำมัน เป็นเพชร เป็นอะไรต่างๆ สิ่งของมีค่า เป็นทองคำเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไอการประเมินตรงนี้มันเป็นแค่การประเมินคร่าวๆเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่เป็นการประเมินที่เป๊ะๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เองเนี่ยเขาก็บอกว่าพริโกซินนะมีทรัพย์สินประมาณอาตีเร็วๆสัก ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับแต่ล่าสุดนี้เองเนี่ยได้มีการไปเจอทรัพย์สินเพิ่มเติมนะครับผมเรียกได้ว่าไปเจอขุมสมบัติที่พริโกซินเนี่ยเก็บซ่อนเอาไว้อีกมากมายมหาศาลเลยทำให้เราได้รู้ว่าอาชีพเป็นผู้บริหารองค์กรทหารรับจ้างเนี่ยมันรวยขนาดไหนนะครับตัวของพริโกซินเองเนี่ยนะครับผมได้ถูกค้นพบขุมทรัพย์ที่คาดว่าน่าจะเป็นของตัวเขาราวๆรวมกันแล้วเนี่ยหนึ่งแสนล้านบาทนั่นเองนะครับผมซึ่งก็น่าจะเป็นเงินที่ได้แปรรูปมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมยังไม่ได้รวมกับทรัพย์สินอื่นๆที่ยังไม่แปรรูปมาอ่ะโดยรวมถ้าตีทรัพย์สินต่างๆเนี่ยสิ่งของหรือว่ายุทโธปกรณ์รวมกันนะสัก ห้าหมื่น ล้านถูกไหมไอ้ตรงนี้เองเนี่ยมีการค้นพบเพิ่มอีกซึ่งคาดว่าน่าจะไม่ได้รวมกันเพราะว่าทรัพย์สินตรงนี้เองเนี่ยที่ไปการเจอมามันถูกเก็บเอาไว้ในรูปแบบของเงินดิจิทัลนะครับก็คือถูกเก็บเอาไว้ในรูปแบบบิตคอยน์นั่นเองนะครับผมบิตคอยน์เหล่านี้เองเนี่ยได้ถูกแปลสภาพมาซึ่งก็คาดว่าน่าจะถูกแปลมาจากเงินหลากหลายสกุลแล้วก็รวมไปถึงทรัพยากรต่างๆนะครับพริโกซินเองเนี่ยก็ฉลาดเนาะเก็บไว้เป็นบิตคอยน์นะเอาไปใช้ได้ทั่วโลกเลยนะเรียกได้ว่าเป็นทรัพย์สินที่แบบแปรรูปมาแล้วเก็บได้อย่างดีเลยเก็บเอาไว้เนี่ยรวมๆกันนะครับผมเกือบเกือบหนึ่งแสนบิตคอยน์เลยนะครับ เก้าหมื่นห้าพัน บิตคอยน์ซึ่งตีเป็นเงินเนี่ยนะครับผมบิตคอยน์ตอนนี้ราคาก็ประมาณหนึ่งล้านบาทอาจจะขึ้นลงได้นะครับผมช่วงนี้อาจจะร่วงมาหน่อยนึงแต่เดี๋ยวสักพักก็ดีดขึ้นไปเดี๋ยวก็ลงมาก็ตีเร็วๆเนี่ยนะครับผมราวๆแบบเกือบๆหนึ่งแสนล้านบาทอ่ะเจอเพิ่มอีกนะครับเท่ากับว่ารวมๆกันแล้วเนี่ยพริโกซินนะครับผมน่าจะมีทรัพย์สินแสนกว่าล้านเลยนะครับแล้วก็คาดว่าไอ้เงินตรงนี้เองที่เจอมันก็อยู่ในกระดานของ Binance กระดานเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะครับแต่เวลาคนเขาเก็บบิตคอยน์กันเนี่ยเขาเก็บอะโอเคอยู่ในกระดานเนี่ยก็ส่วนหนึ่งแต่จะเก็บให้ปลอดภัยจริงๆอ่ะเขาจะเก็บกันเอาไว้ใน Cold Wallet นะครับผมก็คือเป็น Wallet แยกออกมาไม่ได้อยู่ในกระดานไม่ได้อยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆก็คาดว่าพรีโกซินเองเนี่ยก็น่าจะมีเก็บอีกแต่ยังค้นไม่เจอนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็คาดว่ารวมๆกันนะทรัพย์สินของพรีโกซินนะอาจจะมีมากกว่านี้เยอะมากๆเลยก็เป็นได้นะครับแต่อันนี้ก็เรียกได้ว่าเจอเพิ่มอีกประมาณหนึ่งแสนล้านเลยก็โชว์ให้เห็นเลยว่าธุรกิจทหารรับจ้างเนี่ยมันร่ำรวยขนาดไหนนะครับแต่อย่างว่าเลยครับผมจะรวยแค่ไหนก็ตามแต่เนี่ยทุกคนก็มีหนึ่งชีวิตเท่ากันนะครับผมไม่มีใครโกงความตายได้ไม่ว่าคุณจะรวยขนาดไหนก็ตามนะครับผมคุณก็ต้องอยู่ในกฎของธรรมชาติอยู่ดีตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะครับผมตอนนี้ก็ไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมจะมีแสนล้านล้านล้านเลยเนี่ยก็เอามาซื้อชีวิตคืนมาไม่ได้นะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกันเอาไว้หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World Thailand นะครับ และก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆเอามาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน เอ็น เอฟ ที อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World อ่ะไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ยจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่ะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับโดยเราจะมีสองแบบก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์สหนึ่งปีแบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้หนึ่งปีเลยลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ พี โอ แอล ไอ ที ไอ ซี หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับอันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผมแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่างก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับโดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติมหนึ่งไปข้างหลังก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Politic ตามด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง นะหรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ